สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับ
เบอร์สิบมา
อ่ะ อยู่กับพี่เบียร์นะครับ เจ้าของแคมที่ผมใส่ หัวม่วงอยู่นะครับนี่เจ้าของแคมเลยนะครับ กาเบอร์โทรก็ผมเคยทิ้งไว้ที่
เบอร์แปดนะ
ข้างกระป๋องนะครับ แคมช่างเบียร์พลังนิรนามนะครับผม พี่เฟซเอเพจพี่อะไรนะ
ช่างเบียร์แคมซิ่ง
อ่าช่างเบียร์แคมซิ่งนะครับไอ้แคมซิ่ง เดี๋ยวผมจะเปิด อ่าฝาข้างแล้วก็เปิด อะไรวะทางนั้นฝาฝาวาล์วไอ้ฝาสูบอืม
ฝาวาวาตู้
ฝาสูบฝาวาล์วนะครับ
เออให้ดูว่าวาล์วเดิมป่ะ
ก็มีคนถามผมมาเยอะเลยนะครับ ว่าอ่าทักมาถามนะว่าพี่เอรถพี่เอวาล์วโตหรือเปล่านะครับ ก็ผมจะเปิดให้ดูนะครับพอดีก็ จะเปลี่ยนแคมเป็น อะไรนะพี่
บอห้า
บอสามบอสามหรือบอห้า
บอห้า
บอห้าแคมมีหลายเบอร์นะครับ แคมมีหลายเบอร์แต่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยวอสองนะครับที่ย้ำยำยำนาปกติเนี่ย
เปิดน้ำไหลออกนี่เลยว่ะ
เปิดน้ำเลยมั้ง ได้ป่ะ
อยู่กับนี่เลย ให้เจ้าของแคมเช็คแคมซะหน่อยนะครับ มันเป็นยังไงถึงวิ่งดีจัง <laughs> พี่เอนี่ตายเลย <coughs> ก็เดี๋ยวถอดที่นี่นะครับ แล้วก็ไปใส่ประกอบที่อู่พี่แดงนะครับผม แต่ว่าอันนี้ถอดให้ดูก่อนนะครับ
ถอดแขนคืนเจ้าของเขา
อ่า ถอดแคมคือเจ้าของ <laughs> โอ้โห น้ำทำไมได้ใส่ขนาดนี้วะเนี่ย
ใช้งานกี่เดือนแล้ว
เฮ้ย ก็ปีพี่ <laughs> ไม่เคยถ่าย ถอด เราจะถอดให้ดู
โหน้ำขุ่นอะไรขนาดนี้
ก็พอดีนะครับก
น็อตสว็ยจัง
<laughs> นะสวย จะเปลี่ยนแคมพอดีผมก็เลยถอดให้ดูนะ เผื่อใครที่สงสัยอยู่นะครับ โอ้โห ว่าแล้ว มันหนักตะกอนเองอะช่างนั้น
รถถึงได้วิ่งไม่ออก
ดำปิดอืมเราถึงวิ่งไม่ออกอ่ะมันหนักตะกอนเองอะ
ถอดฝาเลยดึงโป๊ะ
ถอดง่ายใช่หรอ
ใช่ดึงอย่างนี้เลยโป๊ะเห็นเลย
ปะ โอ้ยฝนก็มา พี่เบียร์รับลากข้าวทั่วประเทศปะเนี่ย
ครับรับบรรทุกข้าวทุกอย่างรับบรรทุกทุกอย่าง
รับบรรทุกทุกอย่างไม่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 เฉพาะข้าว
ใช่ ใช่
มันก็เอา
ใช่
อืม
บรรทุกมัน
ครับนี่นะครับอยู่ผมอยู่ที่ลงสีพี่เบียร์เนี่ย
ใช่ครับ
ลงสีพี่เบียร์นะครับเจ้าของแคมป์นี่แหละ <laughs> รถพ่วงนะครับจอดเนี่ยที่จอดอยู่รับ
สิบฝาพ่วง
สิบกว่าพ่วงนะครับ รับบรรทุกข้าวอ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยวาวเล็กจังวะ อ่าให้ทุกคนดู
นี่ อ่าผมให้ทุกคนดูก่อนนะครับนี่ วาล์วติดตัวรถผมมาเลยนะครับไม่ได้ทำนะผมนี่
มีผ้ามาเช็ดให้เขาดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้เพียงนั้นเช็ดให้ดูก็ได้
ไม่ต้องถ่ายรูปนะ
<laughs> อ่านี่นะครับผม วาล์วเดิมนะครับ ตามนี้เลยนี่อ่า
อ่า
นี่ ก็ เอฟ ซี ครับหลายคนสงสัยนะครับว่าก็ว่าบอกรถ บี เอ วาล์วโตหรือวาล์วเดิมนี่ถอดให้ดูนะครับ เพราะไหนๆก็ถอดอยู่แล้วผมก็เลยทำคลิปให้ดูซะเลย ฝาข้างถอดไหมทางนั้น
โทษครับ
มีเช็ดก่อนเตรียมไอะไรไปโดนติ่งหัวฉีด
โอ้
งานข้าว
เดี๋ยวงานงอกอีก เก็บเลย ก็จะไปเปลี่ยนเป็น option เป็นเวอร์ชั่นหน่อยนึง
โอ้น้ำไม่หยดเลย
โอ้ยหมวกวาว ไปแล้วรับวิ่งงานนะครับทั่วประเทศ ลากทุกอย่างที่ขวางหน้า ถอดน็อต เดี๋ยวรีวิวน็อตไทเทเขาแล้วแป๊บเปะ ผมถอดสองหนแล้วนะสำหรับฝาข้างนะครับน็อต
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะครับไม่มีรอยเนี่ย
ไม่มีตึกไม่มีอะไร
ไม่มีสึกนะครับ
นี่พ่อ
อ่าบางทีหลายคนอาจจะสงสัยว่า
พ่อผ่าแล้ว
มันเป็นรอยสึกหรือเปล่าผมใช้กุญแจถอดเลยนะไม่เอาผ้ารองนะครับ แล้วก็เกลียวเขาก็ยังดีนะครับของเบสธนกิจนะครับตัวนี้
พอทางรถพ่อเก็บแล้ว ทำลงเก็บแล้วว่าตักหมด ฝนจะตกแล้วอ่ะ โอ้
อืมฝนก็จะตก หอมหอมหอม เฮ้ สงสัยจะไม่ออกซะมั้งเนี่ย
ไม่ให้โชว์ซะแล้ว
ทำไมโชว์ซะมั้งเนี่ย
โอ้โห
โหติดกาวไว้ทางนั้น
ติดระบี
บุ๊บ
วันนั้นทาจระบี
โอ้ฝาข้างขาดมานี่แล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับผม
อ่า
งานไล่ฝาข้างนะครับคือไล่ข้างของผมนะครับที่ว่าทำไปก็จะมีชุดสปริงนะครับสปริงตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับ ขากาวนานะครับขาวัดกาวนานี่เขาตัดแล้วเขาก็พี่แดงก็ทำใหม่นะครับเนี่ยเขาแปลงให้ใหม่นะครับหนึ่งนะสองนะครับ ไอแล้วก็ ลูกปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นของ
เห็นมาก
ยันมานะครับผมแล้วก็ สปริงปั๊มใช่ไหมทางนั้นน่าใช่เนาะสปริงปั๊มนะครับแล้ว
อ่า ตูดเบาปั๊ม
ตูดวาล์วปั๊มทำใหม่
มาทั้งชุด
มาทั้งชุดทำใหม่หมดแปลงระบบใหม่นะหมดทั้งหมดนะครับก็เนี่ยมีชุดนี้นะครับชุดนี้
งานไล่ข้างโอเพนนะครับ
อ่าที่เป็นงานไล่ข้างนะครับที่ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไล่ข้างเขาทำอะไรมั่งนะครับนี่แล้วก็ขากาวนานะ พี่แดงเขาตัดแล้วเขาก็ทำใหม่นะแปลงให้ใหม่หมดแล้วก็ชุดสปริงนี่นะครับขาตัวนี้ก็ตัดนะครับเนี่ยขาตัวในเนี่ยเขาก็ตัดเนี่ย อ่า
นี่ครับทอดออกมาเลยครับวอสองเอามาคืนทั้งหมด
นี่นะครับ อ้าวนี่คือชุดไล่ข้างนะครับผม อ๋อแล้วก็มีอะไรนะตุ้ม
ตุ้มครับ
มีตุ้มแต่งนะครับผมแล้วก็ อะไรวะทางนั้น
กระเดื่องมาก
กระเดื่องมาอ่า
แต่ตอนนี้มันมีแกนกาวนาแต่งด้วยแต่ตอนนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่
อ่าตอนนี้เป็นรุ่นเก่าเดี๋ยวกลับไปจะไปโมใหม่หมดเลย
ครับ ครับ
ใช้งานไปเนี่ยแค่ไม่สึกเลย
แม่
แค่แปดเดือนเองนี่
ถามผมว่าใช้งานไหมนะพี่ผมย่ำมาเฉพาะแคมเส้นนี้นะประมาณไม่ต่ำกว่าแปดร้อยไร่นะครับ
โอ้โหตายแล้วแล้วจะพังเมื่อไหร่อะแก
อันนี้ <laughs> คือ
ไม่มีไม่มีคมเลยอ่ะ
จากที่ผมใช้งานนี่ว่า
ไหนช่างนายขอดูถ้วยหน่อย
ผมใช้งานจริงๆนะครับจากแปดประมาณเจ็ดแปดร้อยไร่นะผ่านมาแล้วนะครับผม
ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช้ได้ครับทนมาก
ทูบ ทูบราคาแพงก็อย่างเงี้ย
ใช้ได้เลยพี่ไม่สึกอันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่สึกนะครับนี่ใช้ได้ผมให้ดูก่อนเนี่ยจะหาว่าสึกนะครับ
ดู
โอ้โอ้โอ้ไอ้หนูไอ้หนู
แจ๋วนะครับผม
อย่าทับ อย่าทับไอ้หนูนะครับ
ถอดออกไปแล้ว
ปิดไม่ให้ดู
ไม่ให้ดู <laughs> ขยับเบอร์ใหม่
เนี่ยอะไรอะไร
อ่านี่วอนี่วอสองนะครับนี่
อ่า
มีสลักไปด้วยวอสอง
เบียร์ข้างมันถ้วยมันติดไง
อ่ะ
เนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าแคมผมกินถ้วยอ่าดู
อันนี้ถ้วยนะครับ
อ่า
นี่นี่นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่ไม่สึกนะครับ
เอามือ อ่ามือลูบดูลื่นไหม
โอ้โหยังลื่นเหมือนเดิม
<laughs>
เรียบปิ๊บเดี๋ยวนี่นี่อ้าวเดี๋ยวให้ผมดูด้านหน้าตัดเอาก็ได้เว้ยนี่ด้านหน้าตัด นี่นะครับผมนี่
ยำนาแปดเดือน
ครับแปดเดือนครับ
ไม่มีสึกเลย
ไม่มีสึก
อ่า
จากที่ผมทำมานะที่พี่แดงทำให้ก็แปดเดือนแล้วครับแล้วก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยไร่ไปแล้ว
อ่า ไม่เคยเปลี่ยนเลยเลยไม่เคยแกะ
ไม่เคยแกะเพิ่งจะเปิด
อ่า
อ่าเพิ่งผมเพิ่งจะถอดแคมออกมานะ เพิ่งจะเปิดฝาข้างเพราะว่ายังไงเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องถอดอยู่แล้วแหละ
อ่า
เดี๋ยวผมไว้สองตัว
แหมถูกใช้ได้
กันที่ผม
มีอะไรโชยไหมช่างนั้น
ไม่มีนะครับ
ไม่มีอ่ะ
หมดแล้วนะ
อ่า
เนี่ยเป็นชุดปั๊มมาทั้งหมดนะครับหนึ่ง
แต่ของแต่ของเราไม่รู้เมื่อวานนั้นศูนย์คูโบต้าเขาถามเครื่องมันดับได้ไงเพราะว่าตัดไอ้ขาดับมันไป
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวทางนั้นหนึ่งเลยปั๊ม
ครับ
ชุดปั๊มเป็นชุดตรงปั๊มตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยชุดเนี้ยนะครับเปลี่ยนใหม่หมด
ปั๊มยันมา
อืม
วาล์วปั๊มยันมาสปริงปั๊มยันมา
ครับ อ่า
ความจะหมุน
คือถ้าเป็นของยันมาเนี่ยคือหนึ่งละชุดไล่ข้างนะสองเลยผมจะอธิบายฟังนะครับ
ครับ ตัวนี้ขาเราจะออก
ขานี่คือ ออกติดไปแล้วตัดแล้วก็ตัดใหม่ด้วย
ใช่ ครับ
ตัดแปลงใหม่
พ่อรถกลับหมดเลยอ่ะ
มันจะจูนน้ำมันง่าย
อ่า
พ่อดูดิเอาแถวกลับบ้านหมดเลยอ่ะ
แล้วก็สามสปริงนะครับสปริงทำใหม่ไปแล้วนะครับนี่
ไปเล่นที่วัดกันมา
แล้วก็
ก็
สี่
ตุ้ม
ต้มนะครับผม
แล้วก็มีแกนด้วย
อ่าแล้วก็แกนตุ้มด้วยนะครับแกนแกนตุ้มนะแล้วก็
สปริงวาล์ว
สปริงวาล์วแล้วก็ขา
กระเดื่องมาก
อ่ะผมอธิบายให้หมดเลยนี่
อ่าขากระเดื่องแต่เป็นยันมาก
ขากระเดื่องแต่เป็นยันมานะครับแปลงใส่มาโอเคตามนี้นะครับ นี่เปิดให้ดูเลยสดๆหลายคนก็ได้หายสงสัยนะครับผม ส่วนมากก็พี่เบียร์จะเน้นวาล์วเดิมเนาะพี่
ใช่ครับ
เป็นเป็น
ตอนนี้รถใช้งาน
อ่าเป็นใช้งานอย่างที่ผมใช้นั่นแหละผมก็
ใช่
อันนี้ผมลงคลิปไปนะครับว่าก็ นั่นแหละย่ำลมบ้างอะไรบ้างผมก็ใช้อย่างนั้นตลอดนะครับผม เดี๋ยว
ยังเงาเหมือนเดิม
อ่ะโอเคนะครับ ก็เปิดให้ดูแล้วแล้วก็ปิดเดี๋ยว ขยับแคมอ่ะเดี๋ยวฝุ่นมันเข้าเดี๋ยวไม่นานประกอบไปก่อน แค่นี้นะครับผมจบเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ฝาก ฝากแคมให้ช่างเบียร์นะครับเพจช่างเบียร์แคมซิ่งนะครับ
ทางนี้นะ
พลังนิรนามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์โทร เพจเพจตามนี้ป่ะพี่
ใช่ใช่เพจตามนี้เลย
อ่าเพจตามนี้ช่างเบียร์นี่นะครับช่างเบียร์ แคมซิ่งพลังนิรนามนะครับผมโอ
กลับบ้านยังดูนี่เลยดูทูขึ้นมา
้ พี่เบียร์เบอร์โทรอะไรครับ
เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับผม
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์นะครับตามนี้เบอร์โทรนะครับใครสนใจก็ทักมาหาได้นะโทรหาพี่เบียร์ก็ได้นะครับ
รับมั่งไม่รับมั่ง
<laughs> อ่ะโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ